สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาสอนทำเกล็ดหิมะจากกระดาษสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ตอนแรกนะคะเรามาเตรียมอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีกระดาษ A4 กรรไกรแล้วก็ดินสอ อุปกรณ์มีแค่นี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการพับกระดาษนะคะ ขั้นตอนแรกให้เราพับกระดาษไปแบบนี้เลยนะคะ พับไปเลยค่ะ หลังจากพับเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ก็จะให้ทุกคนเนี่ยใช้กรรไกรนะคะ ตัดส่วนที่เราไม่ใช้ออกเลยนะคะ ตัดได้เลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะทำการเร่งความเร็วคลิปนะคะ หลังจากตัดเสร็จนะคะ ก็จะได้กระดาษออกมาเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมแบบนี้เลย ขั้นตอนที่ 3 นะคะ จะให้ทุกคนพับครึ่งไปเลยนะคะ หลังจากพับครึ่งเสร็จนะคะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ จะให้ทุกคนเนี่ยพับไปอีกครึ่งหนึ่งเลยนะคะ พอพับเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 5 ให้ทุกคนพลิกกระดาษนะคะ แล้วก็พับไปอีกครึ่งหนึ่งเลย หลังจากพับเสร็จนะคะ ขั้นตอนที่ 6 เราจะใช้กรรไกรตัดส่วนที่เราไม่ใช้ออกเลยนะคะ ตัดตามนี้ได้เลยนะคะ หลังจากตัดเสร็จนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเริ่มใช้วิธีการร่างแล้วนะคะ โดยการใช้ดินสอนะคะ วาดตามนี้ไปเลยนะคะ ให้เป็นรูปทรงตามที่เราจะตัดเลยค่ะ หลังจากร่างเสร็จนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะให้ทุกคนใช้กรรไกรตัดตามรอยที่เราร่างไว้ได้เลยนะคะ ก็จะได้รูปทรงออกมาเป็นเกล็ดหิมะแล้วค่ะ ขั้นตอนตรงนี้นะคะ เราจะขอเร่งความเร็วคลิปไปนะคะ หลังจากตัดเสร็จแล้วนะคะ ให้เราคลี่กระดาษออกมาเลยนะคะ มันก็จะได้รูปร่างตามเกล็ดหิมะ ที่เราให้ดูต้นคลิปเลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้เกล็ดหิมะไว้ตกแต่งใบงานสวยๆแล้วค่ะ ทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ หรือใครที่อยากระบายสีตกแต่งเพิ่มก็ระบายสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ